ในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระยาระแวก นักพระสัทธา สั่งให้พระทศราชาและพระสุรินทร์เป็นแม่ทัพ ยกกำลังพล ช้าง ม้า จำนวน ห้าพัน เข้าตีกรุงศรีอยุธยา ทางด้านฝั่งตะวันออกของกรุงศรีอยุธยา โดยเข้าตีเมืองนครราชสีมา และสระบุรี ไล่ลงมา พร้อมกวาดต้อนไพร่พลมาเป็นเฉลยได้มากที่สุด
ขอเดชะฝ่าพระบาทพระสัทธา บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าได้นำเหล่าเฉลยมาถวายแด่พระองค์เพื่อเสริมกำลังพลของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วพระพุทธเจ้าข้า
หลังจากที่เราได้รบกับเมืองเพชรบุรีถึงสามครั้งสามครา บัดนี้เรามีชัยแล้วพะยะค่ะ
เจ้าว่าอย่างไรนะ พญาจีนจันตุ
พะยะค่ะ
พระศรีสุวรรณ
พะยะค่ะ
เจ้าทั้งสองจงเร่งออกไปบอกทหาร มิให้เผาวัดวาอารามอีกต่อไป เพราะจะเดือดร้อนถึงสมณะชีพราหมณ์อันเป็นรอยบาปให้แก่ชาวระแวกเรา
นี่เจ้า รีบไป
พระอาญามิพ้นเกล้า บัดนี้ให้พลละแวกมีความเข้มแข็ง
ฮึกเหิม
เนื่องจากมีชัยในหลายครา ข้าพระพุทธเจ้าเห็นว่า เราควรที่จะยกทัพละแวกไปเหยียบกรุงศรีอยุธยาให้แตกพ่ายพระพุทธเจ้าข้า
ด้วยกรุงศรีอยุธยาอ่อนกำลังลงมาก หม่อมฉันจึงเห็นว่าการมีชัยเหนือกรุงศรีอยุธยาเห็นทีจะมีผลมือกองทัพละแวกเป็นแน่แท้
การที่เจ้าทั้งสองได้เอ่ยมานั้น ตรงกับใจข้ายิ่งนะ กระนั้นแล้วพระศรีสุพรรณ พญาจีจันตุและแม่ทัพทั้งหลายทั้งมวล พวกเจ้าจงเร่งเตรียมทัพให้พร้อม เราจะเข้าตีหักกรุงศรีอยุธยาให้ได้ในครานี้
ใครพลพร้อมไหม แม่ทัพนายกองพร้อมไหม จัดทัพเตรียมพลให้พร้อมเราจะไม่ยอมให้กรุงศรี จะตัดหัก